โอ้ต่อ ต่อต่อต่อโอ้ มาถึงงัดต่อโชว์เลยครับ โอ้ยออกง่ายแท้ โอ้ย นะครับสมัยตะกี้กับเพิ่นนี่แหละครับเซียนเจตนานะครับเนี่ยขั้นหนึ่ง โอ้ แรงดีมาก โอ้ย เจอของแท้แล้วครับมันนี่ โอ้ยต้นกันซะเนาะ โอ้ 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 นี่ครับผม ระดับปรมาจารย์นะครับ คนนี้แหละฮะ นี่คือเต้าแก่นะครับนี่เต้าแก่นะครับขับเองเอา หกหกหนึ่งศูนย์ ผ่านคาราโล แปดน็อตนะครับ อยู่กับหน้างานมางพ้นครับผมเตรียมดินไว้ปลูกอ้อย อืม ต่อว่านี่ อู้ต่อ ต่อต่อต่อโอ้ มาถึงงัดต่อโชว์เลยครับ โอ้ยออกง่ายแท้ เรียบร้อยครับ มามาฟังเสียงของหกหนึ่งศูนย์นะเสื้อสูบไล่นี่ แต่ว่าเฟรมมันจะเป็นรถประกอบ ประเทศไหนไม่รู้นะครับ โอ้ย สุดจัดจริงๆครับ นี่ระดับอาจารย์ผมเลยนะครับคนนี้ ตั้งแต่สมัยเล่นรถใหม่ๆ โอ้ แรงดีมาก อ่ะฟังเสียงสองเผานะครับ มาสองคันครับ โอ้มันเป็นเกียร์สองมันหมดเลย โอ้ แต่มันดันเกียร์สองอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยวดูสองเพลาก่อนครับจะค่อยไปดูเพลาเดียว โอ้ย นะครับสมัยตะกี้กับเพิ่นนี่แหละครับเซียนเกตหน้านะครับเนี่ยขั้นนี้ เก่งขนาดนี้ อันนี้เป็นลูกน้องนะครับ คันนี้น่าจะเป็นหกพันหกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟังเสียงหน่อย โอ้เสียงดังดีขนาด เนี่ยสไตล์ฟอร์ด แต่ทั้งใดบ้านคือหันหน้า ไถบ่ อ๋อไถซะก่อนครับเดี๋ยวจังเกตไหม โอ้เสียงลั่นดีจริงๆ บ่เคยได้ถ่ายจักเทื่อนะครับรถคันนี้ ตั้งแต่ออกมา มั่งโพ้นครับมั่งโพ้นปรับพื้นที่เตรียมที่ปลูกอ้อย โอ้เสียงลั่นดีครับ อ๋อ อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นไถแล้วก็นะฮะเดี๋ยวเขาจะมาชมกันใหม่ ว่าดันดินมันจะมันสักแค่ไหนครับระดับปรมาจารย์ครับเองนะบอกเลยว่า มันแน่ๆครับ